สวัสดีนักเดินทางทุกท่านครับ ผม PhD.REYNOLDS แล้ววันนี้เราอยู่ด้วยกันกับคอนเทนต์ 7,700 เพชรฟรีใน patch 3.3 สายฟรีไม่ควรพลาด จะมีอะไรกันบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ อันดับแรกครับก็ขอขอบคุณคุณซูรุมิก่อนเลยนะครับผมที่ช่วยให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมและผมก็ได้นำข้อมูลดังกล่าวนะครับมาทำการคำนวณนะครับแล้วก็ทำการแก้ไขจำนวน Primogems ให้ถูกต้องนะครับผมสำหรับใครที่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่เป็น 6,600 Gems นะครับผมสามารถข้ามไปดูตรงช่วงสรุปได้เลยนะครับผมทำ time stamp ไว้ด้านล่างแล้วนะครับกดคลิกได้เลยจ้าโดยการคำนวณครับก็จะอ้างอิงตามข้อมูลจากทาง Official นะครับหรือ Genshin Impact Official นั่นเอง แล้วก็ข้อมูลทางสถิตินะครับผมโดยเราจะคำนวณตามระยะเวลาของ patch 3.3 ทั้ง patch เลยนะครับผมอันดับแรกก็จะเป็นกิจกรรมนะครับผมสำหรับกิจกรรมแรกก็จะเป็นกิจกรรมหลักนะครับผมของ patch เวอร์ชันนี้ Akitsu Kimodameshi นะครับโดยของรางวัลของกิจกรรมนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวดาบเล็กนะครับผมแล้วก็ยังมี Cloud of Insight หรือว่ามงนะครับแล้วก็มี Primogems ด้วยนะครับเนื่องจากเป็นกิจกรรมหลักนะครับจึงประเมิน Primogems อยู่ที่ 1,000 Primogems ครับผมถัดไปครับก็จะเป็นกิจกรรมย่อย Across the Wilderness นะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมไล่เก็บลูกโป่งนะครับผมโดยของรางวัลก็จะได้เป็น Primogems แล้วก็สมุดอัพพรสวรรค์นะครับเป็นกิจกรรมย่อยนะครับจะประเมิน Primogems อยู่ที่ 420 Primogems ครับถัดไปก็จะเป็นกิจกรรมซ่อนแอบนะครับหรือว่า Wintrace นั่นเองนะครับผมก็เป็นกิจกรรมย่อยเช่นเดียวกันนะครับก็จะประเมิน Primogems อยู่ที่ 420 Primogems ครับผม แล้วก็มาถึงกิจกรรมสุดท้ายนะครับ Mystery Dungeon Realm of Sand นะครับในรอบนี้นะครับก็มาเป็นกิจกรรมย่อยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะครับให้เราได้ทดสอบตัวละครหลายๆตัวเพื่อให้เราได้รู้ความสามารถแล้วก็ลองเล่นก่อนที่จะกดตัวละครมานะครับผมดังนั้นครับกิจกรรมทั้งหมดครับจะได้ทั้งสิ้น 1,000 บวกกับอีก 420คูณ3เท่ากับ 2,260 Primogems จ้า ลำดับถัดไปจะเป็นการทดสอบตัวละครหรือว่า Test Run นะครับผมซึ่งเวอร์ชันนี้มีตัวละคร 5 ดาวทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับโดยจะได้ตัวละ 20 Primogems ครับผม 20คูณ4เท่ากับ 80 Primogems ครับถัดไปก็จะเป็น Archon Quest นะครับผมซึ่งจะมี Archon Quest ใหม่นะครับโดย Archon Quest จะได้ Primogems อยู่ที่ 60 Primogems นะครับถัดไปก็จะเป็น Daily Login หรือว่า Login รายวันนั่นเองนะครับผมซึ่งระยะเวลา Patch 3.3 นะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคมครับและสิ้นสุดวันที่ 18 มกราคมครับผมทำให้เราสามารถล็อกอินรายวันได้ทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกันนะครับก็จะเป็นวันที่ 11 และวันที่ 18 ของเดือนธันวาคมและวันที่ 4 แล้วก็ 11 ของเดือนมกราคมครับ 20คูณ4เท่ากับ 80 Primogems จ้าถัดไปก็จะเป็นอัปเดต patch นะครับ 3.3 นะครับเมื่อเราล็อกอินเกมเข้ามาเนี่ยเราก็จะได้รับไปเลยทางจดหมายนะ 600 Primogems ครับผม แล้วก็จะมีไลฟ์เวอร์ชันใหม่นะครับ หรือว่า 3.4 นะครับผมก็อย่าลืมรอดูไลฟ์กันนะครับ ก็จะเหมือนกับไลฟ์รอบนี้นี่แหละ แล้วก็เอาโค้ดไปกรอกนะครับผม ถัดไปก็จะเป็น quest รายวันนะครับผม ซึ่ง quest รายวันเนี่ยจะได้ทั้งสิ้นวันละ 60 Primogems นะครับผมระยะเวลา patch อยู่ที่ 42 วันครับ เพราะฉะนั้น 60 คูณ 42 เท่ากับ 2,520 Primogems จ้า ถัดไปก็จะเป็น Abyss นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ลง Abyss ก็ไม่ต้องกังวลนะครับผมได้ทำตารางคำนวณแยกเอาไว้ให้สำหรับผู้เล่นที่ไม่ลง Abyss แล้วนะครับผม Abyss จะมีการรีเซ็ตโดยจะรีเซ็ตตั้งแต่ชั้น 9 ถึงชั้น 12 นะครับ 4 ชั้น 600 Primogems ครับผมตลอดระยะเวลา patch จะมีการรีเซ็ตด้วยกัน 3 ครั้งครับ ก็จะเป็น 600คูณ3เท่ากับ 1,800 Primogems จ้า แล้วเราถัดไปครับ ก็จะเป็น Paimon Bargain หรือว่าร้านค้าของ Paimon นั่นเองนะครับผม ซึ่งจะรีเซ็ตเดือนละ 1 ครั้งนะครับ ก็จะเป็นประจำเดือนมกราคมครับผม ก็จะแลกได้ 5 Intertwined Fate ด้วยกันสำหรับสายฟรีก็จะสิ้นสุดที่ตรงนี้นะครับ 7,700 Primogems กับอีก 5 Intertwined Fates ครับผมลำดับถัดไปก็จะเป็นของผู้ที่สนับสนุนเกมแล้วนะครับสำหรับผู้เล่นที่เติมพรรายวันนะครับ จะได้วันละ 90 Primogems ครับ 90คูณ42 เท่ากับ 3,780 Primogems ครับลำดับถัดไปครับก็จะเป็นตัว Battle Pass นะครับสำหรับใครที่เติม Battle Pass เนี่ย เมื่อทำ Battle Pass ครบเลเวล 50 ก็จะได้ Primogems ทั้งสิ้น 680 Primogems แล้วก็เจ้าตัวเม็ดกาชาสีชมพูหรือว่า Intertwined Fate ทั้งหมด 4 เม็ดด้วยกันนะครับผมลำดับถัดไปก็จะเป็นสรุปแล้วนะครับสำหรับสรุปนะครับ F2P ก็จะเป็นสายฟรีแท้นะครับ BP ก็คือเติม Battle Pass อย่างเดียว Moon ก็คือเติมพรรายวันอย่างเดียว แล้วก็ Moon บวก BP ก็คือเติมทั้งพรรายวันแล้วก็ Battle Pass เลยนะครับ จะเห็นได้ว่าสายฟรีแท้ 100%เนี่ย ปริมาณ Primogems ที่ได้เนี่ยจะต่ำกว่าผู้เล่นที่เติมพรรายวันแล้วก็ Battle Pass ถึง 58%กันเลยทีเดียวนะครับ ถัดไปครับก็จะเป็นแหล่งที่มาของ Primogems นะครับผม อันดับ 1 เลยครับก็จะเป็นพรรายวันนะอยู่ที่ 31%ครับผมสำหรับผู้เล่นที่เป็นสายฟรีแท้เนี่ยก็จะเป็น Daily Quest นะครับอันดับ 1 นะครับ อย่าลืมทำ Daily Quest กันนะ แล้วก็จะเป็น Event อยู่ที่ 19% Abyss อยู่ที่ 15%นะครับถือว่าเป็น top 3 ของสายฟรีเลย ถัดไปก็จะเป็น Battle Pass อยู่ที่ 6% อัปเดต 3.3 อยู่ที่ 5%ครับ Live 3.4 2%แล้วก็จะมี Login Test Run แล้วก็มี Archon Quest นะครับอยู่ที่ 1%และ 0.5%ตามลำดับจ้า ถัดไปก็จะเป็นสรุปสุดท้ายแล้วนะครับผมจะเป็นตารางด้านบนก่อนนะครับ F2P สายฟรีแท้นะครับ BP คือเติม Battle Pass อย่างเดียว Moon คือเติมพรรายวันอย่างเดียว แล้วก็ Moon บวก BP คือเติมทั้ง 2 เลยนะครับ จะเห็นได้ว่าสายฟรีแท้นะครับจะได้อยู่ที่ 7,700 Primogems ครับผมแต่ถ้าไม่ลง Abyss เนี่ยจะได้อยู่ที่ 5,900 Primogems นะแต่ถ้าทำทุกอย่างเลยเติม Battle Pass ด้วยเติมพรรายวันด้วยลง Abyss ด้วย จะได้ถึง 12,160 Primogems กันเลยทีเดียวนะครับผม ส่วนตารางด้านล่างนะครับ ผมจะเอา Primogems ทั้งหมดนะครับมาเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของ Rolls หรือว่า Intertwined Fate นั่นเองนะครับ สายฟรีแท้จะได้อยู่ที่ 53 Rolls ครับ ไม่ลง Abyss 41 Rolls นะ แล้วก็ถ้าทำทุกอย่างเลยเติม Battle Pass ด้วย เติมพรรายวันด้วย จะได้ทั้งสิ้น 85 Rolls กันเลยทีเดียว สำหรับรอบนี้ใครจะเปิดกาชาก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ กับการกดกาชานะครับ ไม่หลุด rate ได้ตัวละครที่รัก ได้ตัวละครที่หวังภายใน 10 Rolls นะครับ ทองออกกันรัวๆปลดซีแบบไม่ยั้งกันเลยทีเดียวนะครับผม สุดท้ายนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบพระคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะ บ๊ายบายจ้า